สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ วันนี้เราก็ได้ ชมพู่ค่ะ ชมพู่ ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นี้สดๆเลย มาจ้ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยทุกคน
แต่ลูกนอนไม่เห็นนะ
อืม อืม โลนึง
อืม
หนึ่งกิโลนะคะอืม อืม เฉาะมาเมื่อกี้นี้สองลูก อืม เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะทุกคนก็มีประโยชน์เหมือนกัน มีวิตามิน แล้วก็ อื่นๆอีกเราก็ไม่ได้ดูมานะทุกคน แต่ก็มีประโยชน์แหละเพราะเป็นผลไม้ สดมาก
แม่
พอแล้วแม่เฉาะแล้วลูกชายก็จะมาให้เฉาะนะทุกคน กรอบ กรอบ ห้องปอกแล้วไปแช่เย็นกินแล้วจะอร่อยมาก แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วนะทุกคน เฉาะกินสดๆเลย หวานกรอบ
กรอบ
ตากล้องก็อยากกินใช่ไหมเอาไหม เราให้ตากล้องหนึ่งอันนะคะ อ่ะ นี่ทุกคน แม่ค้าเขาเอามาลงใหม่ๆนะทุกคนขายดีดีนะ อร่อย อืม
หอมเนี่ย
จากไหน
หมดนี่หนึ่งโล ห้าสิบบาท ได้แปดลูก
แม่หมุนเนี่ยปอกเลย
ลูกชายบอกว่าทำหมดกินหมดนี่ละเฉาะอีก อร่อยทุกคนกินแล้วสดชื่น เป็นไงทุกคนน่ากินไหม สำหรับใครที่ ชอบกินผลไม้นะคะก็ หาซื้อมากินได้ชมพู่นี่ก็เป็นผลไม้ที่เราชอบเหมือนกัน เท่าไหร่แล้วลูก
สาม
อืมทุกคน กินจนจะหมดอีกลูกนึงละเดี๋ยวเฉาะใหม่ เฉาะให้ดูเลยทุกคน ลูกไหนดีอ่ะลูกชายเลือกให้ลูกชายเลือกนะคะ
สาม
อืมเราโดนกล้องโอเค นี่แหละคะ
อย่างนี้
เนี่ยทุกคนกรอบมาก เห็นไหม แช่ตู้เย็นไว้นะยิ่งอร่อยทุกคน อันนี้เดี๋ยวก็จะให้ตากล้องนะคะเอาให้แม่ให้แม่บ้าง ทุกคน อ่ะ ก็ซื้อมากินด้วยกันกับลูกชายกับแม่นะคะ
มีฟันเปล่า ยายชอบเคี้ยวสามฟัน
ลูกชายถามยายว่า ถามยายว่ามีฟันหรือเปล่านะทุกคน คุณแม่เราไม่มีฟันแล้ว
เหลือสามสี่ ผอนเหลือ
ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่า ใครชอบคลิปวิดีโอผลไม้ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเรากันไปเยอะๆนะคะขอบคุณ มากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามและรับชมของทุกคน เราก็ทำไม่ได้ทุกคนนะคะเราก็จะไม่มีการซื้อของมาถ่ายอย่างนี้เนาะเราก็ทุกคนก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะติดตามคลิปของเรากันไปตลอดนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูตลอดจ้า